สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่หนูอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์และตอนนี้หนูกำลังกินไอติม ที่แบบนุ่มมากๆเลยค่ะหืมนุ่มแบบนุ่มสุดๆไปเลย อืมรสนมด้วยนะคะรสฮอกไกโด ที่นี่นะคะเคยเป็นสวนสนุกมาก่อนด้วย แถมเขายังบอกอีกว่า มีของแปลกๆมากมายเลยนะคะ มีของกินแปลกๆมากมายเลยตรงนั้นก็จะเป็นปราสาทนะคะ อืมปราสาทตรงนั้นเข้าได้ด้วยนะคะทุกคน ของกินคือเยอะเวอร์ฟินไม่ไหว อืมน่ากินสุดๆไปเลย อืมเดินดูได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย แล้วเขาก็จะมีที่สนามหญ้าด้วยนะคะ เอ๊ะ ตัดมาที่โซนนี้ดีกว่า โซนนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายเสื้อผ้านะคะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย อืมร้านขายเสื้อผ้านี่ชุดเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อืมแต่หนูใส่ไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> นี่สวยมากเลย ว้าว ตัดมาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายยาวนะคะ เราจะสั่งเป็นซอส rainbow นะคะแต่ร้านนี้เขามีซอสหลายซอสมากเลย เขาไม่ได้ขายแค่เฟรนช์ฟรายยาวอย่างเดียวนะคะ เขาจะขายพวกคอร์นด็อกกับนักเก็ตและอีกมากมายมากเลยนะคะ อืมตอนนี้พวกเราก็ได้มาแล้วนะคะอืมยาวสุดๆไปเลยมากินกันเลยอืมอร่อยมากๆเลยค่ะเพิ่งทำสดๆร้อนๆเลย อร่อยสุดๆเลย อืมอร่อยอันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวโพดปิ้งน้ำกะทินะคะ อืมน่ากินมากๆเลย พวกเรากำลังรออยู่นะคะ อืมน่ากินสุดๆไปเลย เห็นแล้วหิวเลยนะเนี่ย อืมพวกเราได้มาแล้วนะคะ ใครที่อยากมาตลาดจ๊อดแฟร์ก็มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย